สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนคุยนะครับวันนี้ตอนที่สองที่เกี่ยวกับเรื่องของคำถามนะครับ <coughs> ก็ คราวที่แล้วนะครับเราได้ถามคำถามอันแรกไปนะครับ เกี่ยวกับว่าประเทศไทยนั้นเป็นของใครกันแน่นะครับของพระมหากษัตริย์หรือของคนที่เป็นชนชั้นศักดินาที่มีส่วนได้ผลประโยชน์เป็นส่วนใหญ่ เป็นคนดีกว่ามีการศึกษาดีกว่ามีคุณธรรมมากกว่าชอบธรรมมากกว่าหรือว่าจริงๆแล้วเป็นของคนทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ วันนี้คำถามนะที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ส่วนที่สองนะครับ กษัตริย์ภูมิพลและบรรพบุรุษท่านใดเคยรบฆ่าศึก เคยปกป้องประเทศ เคยก่อตั้งประเทศอย่างแท้จริง นะครับ ก็อันนี้ก็ ในแง่ที่บอกว่านี่ รัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีเนี่ยนะครับเราก็ได้คุยกันก็บอกว่า เคยเชื่อกันว่านี่แหละนี่นะ เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีนะครับแล้วก็พระเจ้าตากจริงๆเนี่ยเป็นผู้ที่นำในการ สู้กับพม่าแล้วก็กู้เอกราชมาจากพม่าก็ไปตั้งกรุงธนบุรี ทีนี้กษัตริย์ภูมิพลและบรรพบุรุษถ้าย้อนไปเนี่ยไปถึงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย นะครับมันก็ตั้งคำถามได้เหมือนกันท่านเป็นคนธรรมดานะครับยก ฐานะขึ้นมาเป็นกษัตริย์หลังจากที่ล้มพระเจ้าตากสิน นะครับไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือการรัฐประหารการยึดอำนาจมานั่นเองแล้วก็ยกตนขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ย บรรพบุรุษได้เข้าไปรบเคยปกป้องประเทศชาติมีกี่พระองค์ในราชวงศ์จักรีนะครับอันนี้ก็ ถามกันได้นะครับไปหาคำตอบมาเองในการรบแต่ละครั้งกษัตริย์ได้รบจริงกี่ครั้ง อันนี้เป็นเรื่องตั้งคำถามกันได้น่าสนใจนะครับได้รบจริงกี่ครั้งเพราะว่าเวลาไปรบจริงๆเนี่ย ทหารไอตัวกษัตริย์นี่จะต้องมีการรายรอบราย รายรอบนะล้อมเพื่อปกป้อง นะครับป้องกันความปลอดภัยอย่างเต็มที่ จะไปชนช้างกันหรือไปสู้กันด้วยจริงๆเนี่ยขับม้าไปสู้กับศัตรูหรือว่าขี่ช้างไปชนกับศัตรูเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งราชวงศ์จักรีเนี่ยได้รบจริงกี่ครั้ง นะครับแล้วใครบ้างล่ะ นะครับที่ได้ไปรบนะครับอ่ะเอาเดี๋ยวค่อยถามนะครับในกองทัพมีครอบครัวกษัตริย์กี่คน ไอ้ที่จะไปรบเนี่ยเป็นนายทหารพลไพร่ที่ไปถือดาบไปฆ่าไปตายกันเนี่ยนะครับพม่ามาทีนึงก็ออกไปฆ่ากันเนี่ยมีคนในครอบครัวของกษัตริย์กี่คน มีลูกหลานชาวบ้านกี่คนนะครับ แหมคำถามนี้ก็อาจจะมีอคติอยู่บ้างนะครับพวกคำตอบน่าจะชัดเจนนะผมว่านะแต่ไม่แน่นะครับพี่น้องอาจจะมีข้อมูลมาแย้งก็ได้นะครับ การอ้างว่ากษัตริย์รักษาบ้านเมืองทำให้ชาติอยู่รอดเป็นวาทกรรมโดยใคร เพื่ออะไร อืม ใครบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยนะอยู่รอดมาได้ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของพระมหากษัตริย์ ถ้าไม่มีกษัตริย์บ้านเมืองเราไม่อยู่รอดหรอกนะป่านนี้ตกไปเป็นเมืองขึ้นของเขาแล้วนะครับก็มีคนเถียงอีกนะครับว่าที่เป็นเมืองขึ้นนั่นนะนะใครทำให้เป็นเมืองขึ้นนะใครเสียดินแดนใครยกดินแดนให้ ต่างประเทศไปและแต่ละครั้งที่ยกดินแดนให้ไปนั้นด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ไปสืบค้นเองนะครับไปสืบค้นเอง แต่ว่าถ้านะเอาเฉพาะตรงนี้ก็แค่บอกว่าที่บอกว่ากษัตริย์รักษาบ้านรักษาเมืองเนี่ย รักษายังไง นะครับ รักษาอย่างไรในเรื่องของรัชกาลที่สี่ที่ห้าเขาบอกว่านะ เอาไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนะตกลงเอาไปขายให้กับต่างประเทศ นะครับบางคนก็บอกว่าเพื่อให้ตัวเองนะมีสภาพอยู่รอดนะครับก็เลยต้องเอาแผ่นดินเนี่ยไปยกให้กับฝรั่งไป เพื่อให้มีการรักษาสถาบันกษัตริย์อยู่ก็นั่นก็คือเป็นเรื่องของการกล่าวอ้างไม่ได้มีการศึกษาวิจัยในลักษณะที่มัน ละเอียดลึกลงไปนะครับผมอยากจะขอให้พี่น้องเนี่ยเอาประเด็นตรงนี้ ว่า กษัตริย์กับการ สร้างบ้านแปลงเมืองการรักษาบ้านเมืองให้อยู่รอดนะครับการรักษาผลประโยชน์ของชาติการพัฒนาทำนุบำรุงประเทศชาติจนมาถึงวันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นความจริงแค่ไหน ถ้าเป็นวาทกรรมนั้นเป็นวาทกรรมที่สร้างขึ้นมาโดยใครเพื่อประโยชน์สิ่งใด นะครับแล้วก็อาจจะต้องเลยมาถึงการ นะครับมี หนังสือประวัติศาสตร์ต่างๆที่มักจะยกยอกษัตริย์ ว่านะเป็นผู้ที่ กล้ากล้าสามารถในยุครัตนโกสินทร์มีไม่มากก็ขุดไปเอามาตั้งแต่สมัยอยุธยาสุโขทัย นะครับ อืม บอกว่าเป็นนะ ธรรมราชาพ่อปกครองลูกนะครับแม้กระทั่งเรื่องของ ศิลาจารึกซึ่งเขาก็บอกว่าเมามาเขียนกันนี่แหละสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านี่แหละนะครับ ต้นต้นราชวงศ์ราชวงศ์จักรีนี่แหละ พอพิสูจน์แล้วไม่ได้เป็นของเก่าจริงไม่ได้เขียนจริงอะสมัยนั้นมันยังไม่มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นนะครับ ก็ว่ากันไปแต่นี่เป็นเรื่องของทางประวัติศาสตร์ที่ต้องไปถกเถียงประเด็นตรงนี้คือว่าบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการที่จะไปรบกับข้าศึกปกป้องประเทศก่อตั้งประเทศเสร็จแล้วก็นะ มีส่วนรักษา ประเทศจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นของกษัตริย์นะขาดกษัตริย์ไม่ได้เลยหรือว่าจริงๆแล้วนะเป็นวาทกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับ ก็เอาเป็นว่านะมันก็คงมีทั้งประโยชน์จริงๆแล้วก็ประโยชน์ที่นะเกินจริงหรือว่าอะไรที่สมอ้างนะเพื่อให้นะตัวเองอยู่รอด นะครับมันคงจะมองได้หลายอย่างผมไม่มีคำตอบให้นะครับพี่น้องดูคำถามแต่ละอันที่อยู่ในนี้ไปหาคำตอบแล้วลองถกเถียงกับตัวเองถ้ามีเพื่อนฝูงใกล้ๆนะครับถ้าถกเถียงกันได้นะครับพี่น้องคิดว่าปลอดภัยแน่ๆก็ทำพี่น้องที่ไม่กลัวกฎหมายนะครับหนึ่งหนึ่งสองซึ่งการพูดถึงกษัตริย์ในอดีตเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองนั้นก็ได้ระบุไว้เฉพาะใน ลักษณะของกษัตริย์ปัจจุบันแล้วก็มีองค์รัชทายาทนะครับผู้เกี่ยวข้องระดับสูงแค่นั้น นะครับไม่ได้รวมไปถึงกษัตริย์ในอดีตทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับศาลนี่จะตีความนะครับเพื่อที่จะ ขยายขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เลยนะเพราะว่าพูดถึงอดีตก็กระทบกระเทือนมาถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยจะตีความไปอย่างนั้นหรือไม่จะมีการตัดสินแนวนั้นเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาละนะผมฝากคำถามชุดที่สองไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเอาไปคิดไปค้นไปคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ